This video was brought to you by Better Planner, Kempower, Marcus Biel and Stormberg. สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไอออนติดอลเหมือนทุกครั้ง แต่ว่าข้างหลังนั้นนะ เป็น Audi e-tron คิว สี่ นะครับ แล้วก็อันนี้นะ มันไม่ใช่เป็น e-tron ธรรมดานะ เพราะ e-tron ที่มันใหญ่กว่านี้ e-tron ห้าสิบห้า กับ ห้าสิบ มันเป็นอีกแพลตฟอร์ม อันนี้อ่ะเขาสร้างจาก เอ็ม อี บี แพลตฟอร์มนะคล้ายๆ ไอ ดี สี่ กับ Enyaq แล้วผมไม่รู้นะว่า ไอ ดี สี่ Enyaq มันอาจจะไม่ไปถึงที่เมืองไทย แต่ว่าเออเนี่ยเนี่ย ไอ ดี สี่ มาที่โน่นเลยเนี่ยเนี่ยถ้าเทียบกันนะ แต่ว่าไม่รู้อ่ะ คันนี้อ่ะ คิว สี่ มันจะไปเมืองไทยไหม แล้วก็เอ่อที่มันสำคัญนะ เราจะเช็คก่อนนะ คือล้อเป็น Bridgestone หรือว่ายาง ยางเป็น Bridgestone Turanza Eco สองร้อยสามสิบห้า ห้าสิบห้า สิบเก้า นิ้ว ผมชอบนะที่มันเป็น สิบเก้า นิ้ว ผมไม่ชอบ low profile แล้วมันจะเสียงดัง แล้วก็อาจจะใช้ไฟฟ้าเยอะ แล้วก็ข้างหลังนี่เป็นเอ่อติ้งสองร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบ สิบเก้า ก็เป็นเอ่อ staggered แล้วก็ข้างหลังนี่นะที่มันก็คล้ายๆกับ ไอ ดี สี่ นะ นอกจากว่าเออก็มี panoramic roof มี sunroof ด้วยอันนี้อ่ะเรามี สิบสอง โวลต์ข้างหลังนี้นะ อันหนึ่งแล้วไม่มี สิบสอง โวลต์ข้างหลังสุดแล้วนะมี สิบสอง โวลต์ที่นี่ แล้วก็ข้างหน้าก็มี โอเค เป็นเบาะต้องปรับทำต้องปรับเองนะ <laughs> แล้วก็มี สิบสอง โวลต์ข้างหน้าเอง ผมจะใช้ไปชาร์จกล้องวิดีโอนะ แล้วก็ที่มันต่างกันหน่อยคือ Enyaq กับ ไอ ดี สี่ มันจะใช้ infotainment ที่มันคล้ายๆกัน ไอ ดี สาม ไอ ดี สี่ นั่นนะมันจะเป็น infotainment อันใหม่นะ แล้วก็แต่ว่า Audi เขาเลือกใช้ infotainment หรือว่า system เนี่ยมันเป็นคล้ายๆ โอ เอส หรือว่าเนี่ยของ Audi เนี่ยถ้าใครรู้จัก Audi ก็จะจำได้ว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เนี่ย charging efficiency เนี่ยนะเนี่ย เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย แล้วก็เข้าไปในนี้ เข้าไปใน home settings ก็ก็คุ้นๆใช่ไหมเนี่ย มันเหมือน Audi แล้วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ instrument cluster ของ ไอ ดี สี่ ไอ ดี สาม กับ Enyaq มันไม่ค่อยโชว์อะไรเยอะอะแต่ว่าอันนี้อ่ะเขาเลือกของ Audi แล้วก็มันดีนะนะ ตอนนี้โอเคพอดีว่าเรายังไม่ได้เราไม่ชาร์จนะ แต่ว่าตอนเราชาร์จรถนะ มันจะโชว์ได้ว่าเรารับกี่กิโลวัตต์นั่นนะดีมากเลย แล้วก็มันก็โชว์เปอร์เซ็นต์ด้วยนะแบตเตอรี่มันโชว์เปอร์เซ็นต์นะเนี่ย ผมได้บ่นตั้งนานนะว่ารถคันอื่นมันน่าจะโชว์เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยในนี้เลยนะเราไม่ต้องเมื่อก่อนนะ ถ้าเป็นคันถ้าเป็น e-tron จี ที หรือว่า e-tron ห้าสิบห้า ห้าสิบ นะ เราต้องเข้าไปใน car แล้วก็เข้าไปใน charging efficiency ตอนตอนผม test รถนะผมจะเปิดจอนี้ทิ้งไว้แล้วนะ เพราะเราจะได้รู้ว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์แต่นี่มันอยู่ในนี่ก็ไม่ต้องการแล้วเราจะได้เปิดอย่างอื่น เช่น navigation แผนที่อะไรอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์นะ <laughs> ดีมากเลย โอเค แล้ววันนี้เราจะ test ดูว่ามันวิ่งได้ไกลแค่ไหน เราจะทดลอง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อน แล้วก็ค่อยขับ เก้าสิบ แต่ว่าเราไม่ต้องวัดทั้งแบตเตอรี่หรอก เพราะว่าเราเคย test แล้วมันเป็น แปดสิบสอง กิโลวัตต์ hour เหมือน Enyaq กับ ไอ ดี สี่ นะก็เราก็แค่เช็คเช็คดูว่ามันจะใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนอะแค่นั้นนะ Alright, let's check the weight of the car. one thousand eighty. Oh, okay. Two two sixty. Hmm, all right. วันนี้ก็อากาศดีนะ มีลมส่งนิดหน่อย แล้วก็ข้างนอก สิบแปด องศา แล้วตอนนี้เราก็ใช้ สองร้อยสามสิบสาม วัตต์เอาต่อกิโลเมตร อืม โอเค เราจะไปหนึ่งรอบแล้วนะ เอ่อ เนี่ย ผมเพิ่งจะเห็นนะว่าเขาปิดถนนเลยนะ เพราะว่าเขากำลังลาดยางฝั่งโน้นอ่ะ เนี่ยมันไม่มีรถมาเลย เขาปิดยาวเลยเนี่ย เรา แล้วก็ตอนนี้เรามีลมส่ง เราต้อง เราจะต้องกลับไปที่เดิม แต่ว่าขับ เร็วเท่ากันนะเท่าเดิมก็แปลว่า เออเราต้องไป test ที่อื่น <laughs> หรือว่าเดี๋ยวโอเค เราต้องไป test ที่อื่นนะ แล้วก็ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงดีเนี่ย มันยุ่งยากนิดหน่อย เอ่อ โอเค เราต้องที่เราขับ ตอนนี้นี่มันใช้ไม่ได้เลยแล้วเราต้องเริ่มใหม่ แล้วก็หาดูว่าเราจะ test โซนเส้นไหนดีนะ อืม โอเค ตอนนี้เรามาที่อันนี้มันที่นี่มันชื่อทองเงินนะ แล้วก็เนี่ย ผมกะว่าเราจะขับจากนี่นะ ไปทางใต้ไปถึงดอนแล้วก็กลับมาที่นี่ มันจะเป็น หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตรนะรวมแล้วอ่ะ เพราะว่าที่จริง ที่ผม test อย่างนี้อ่ะเราทำได้ที่ไหนก็ได้ ถ้าเราขับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่า เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ แล้วก็ไปจากที่ที่นี่แล้วก็ไปที่ไหนก็ได้แล้วก็กลับมาที่เดิม มันจะได้ไม่มีอะไรกับ ลมส่งลมอะไร ต้านอะไร เดี๋ยวเราจะ reset แล้วก็ ไปอีกรอบนะต้องเริ่มใหม่แล้วเนี่ย เรากลับมาที่เดิมนะ แล้วก็ โอเค อันนี้ที่จริงเมื่อกี้นี่มันเป็น สองร้อยยี่สิบเจ็ด วัตต์เอาต่อกิโลเมตร แต่ว่าคันนี้มันจะนับ ทุกอย่างตอนเราจอดรถ จริงๆมันผมว่ามันผิดนะ มันไม่น่าจะนับตอนเราอยู่ใน park เพราะถ้าเราเปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์นะ ถ้าเราอยู่ใน drive อย่างเงี้ยอันนั้นว่าไปอย่างหนึ่ง สมมติว่าเรากำลังขับรถแล้วเราหยุดหยุดที่ไฟแดง ผมก็ว่ามันก็แฟร์ที่จะนับ ทุกอย่างตอนเราอยู่ใน drive แต่ว่าถ้าเราอยู่ park อย่างเงี้ยมันไม่น่าจะนับเลยเอ้ยตอนนี้มันจะปิดรถดับรถหมดเลย <laughs> แต่ว่าโอเคเอ่อสองร้อยยี่สิบเจ็ด วัตต์เอาต่อกิโลเมตร แล้วก็ผมก็ได้เช็คแล้วนะว่า ในตาม Google มันน่าจะเป็น เก้าสิบสี่ กิโลเมตรแปลว่ารถคันนี้มัน under report ศูนย์ เอ่อประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์น้อยไป ก็แปลว่า เราต้องหักไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์แปลว่ามันใช้ สองร้อยยี่สิบห้า วัตต์เอาต่อกิโลเมตรก็ดีนะ แล้วก็แปลว่าเราน่าจะขับได้ สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรเลยอ่ะ แต่ว่าผมกะต้องกะนะว่าเรามี เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์เอาเพราะว่าผมขี้เกียจเช็คดูว่ามันมีเท่าไหร่ อันนี้แบตเตอรี่มันจะน่าจะเป็นเหมือน ไอ ดี สี่ แล้วนะ ตอนผม test ไอ ดี สี่ มันเป็น เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์เอาแต่ว่าตอนผม test Enyaq มันเป็นแค่ เจ็ดสิบสาม <laughs> แล้วก็ตอนเพิ่งจะ test เอ่อ เอ่อ ไอ ดี สี่ จี ที เอ็กซ์ มันเป็นแค่ เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์เอาแต่ว่าเราก็กะ เจ็ดสิบห้า นะ ถ้าถ้าเป็น เจ็ดสิบสองเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณ สามร้อยสิบ กิโลเมตรประมาณนั้นนะ โอเค ตอนนี้เราจะ test อีกทีหนึ่ง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็จะกลับมานี่ที่เดิมนะ โอเค แล้วก็ตอนนี้นะ เราต้องขับ เก้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ คันนี้อ่ะ มันแปลกนะ เพราะว่าถ้าเราจะ ขึ้น ถ้าเราจะเพิ่มความเร็วนะที่ cruise control ละ มันจะเพิ่มแค่ สิบ หรือว่าเบา สิบ แค่นั้นอ่ะ มันมันเพิ่มหรือว่าเบา หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ได้ และผมได้ลองทุกอย่าง ผมเคยขับ e-tron จี ที เอ้ย e-tron จี ที แล้วก็ขับ e-tron ธรรมดา อันนี้อ่ะผมรู้ว่ามัน work ยังไง แต่ว่ามันเหมือนกับมันขาดปุ่มหนึ่งนะทำไมไม่รู้นะ ผมได้อ่านมันแล้วมันไม่ไม่ได้เลย วิธีเดียวนะถ้าเราจะ เราจะขับ เก้าสิบสาม ก็คือเราต้องค่อยๆ เดี๋ยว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  เก้าสิบสาม เนี่ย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 แล้วก็ต้องกดปุ่ม set เนี่ยนะ เราต้องขับ จนถึงเราต้องเร่งจนถึง เก้าสิบสาม แล้วก็กดปุ่ม set <laughs> Vorsprung durch Technik <laughs> เฮ้ยฮานี่บ่เฮ้ย แต่ว่าคันนี้มันใช้ไฟฟ้าน้อยนะเนี่ยฮะมันไม่ใช่เหมือนเอ่อ e-tron ตุ้ยใช่ e-tron ตุ้ยเนี่ยมันเป็น e-tron ห้าสิบห้า กับ ห้าสิบ นี่มันใหญ่มันมันนี่มันหนักแล้วก็ใหญ่เบิ่มแต่ว่าที่มันเล็กกว่า <laughs> เออ โอเค เราก็จะขับไปอีกจนถึงดอนแล้วก็กลับไปที่เดิมแล้วนะ เรากลับมาที่เดิมนะ แล้วก็คราวนี้นะเราใช้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะ แต่ว่าเราต้องหักไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะที่มัน ผิดนิดหน่อยก็แปลว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะดีมากเลยนะเนี่ยสุดยอดเลยนะ e-tron คันนี้อ่ะมันใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า e-tron ตุ้ยตั้งเยอะเลย <laughs> แต่ว่าโอเคเอ่อเดี๋ยวเราจะผมต้องชาร์จเนี่ยเหลือแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะผมต้องชาร์จก่อนกลับบ้าน แล้วก็จะไปชาร์จที่โน่นแล้วก็ค่อยเช็คทุกอย่างแล้วก็เทียบกับคันอื่นนะเป็นยังไงอ่ะ เกิดตอนนี้เรากลับมาที่ Ion ติดอนแล้วแล้วก็ชาร์จ แล้วก็จริงตอนนี้นะผมกำลังจะเตรียม test ลากรถพ่วงแล้วนะ แล้วก็โอเค แต่ว่าอันนั้นมันจะเป็นวิดีโออันอื่นนะ ผมอาจจะทำแค่ภาษาอังกฤษ เพราะว่าภาษา Thai นี่คิดว่าคน Thai เขาไม่สนใจรถพ่วงนะ โอเค แล้วก็ วันนี้นะมันใช้ไฟฟ้าน้อยมากเลยนะ ถ้าเทียบกับ ไอ ดี สี่ กับ Enyaq นะ อย่าลืมนะว่า ไอ ดี สี่ กับ Enyaq มันใช้มอเตอร์กับแบตเตอรี่เหมือนกันเปี๊ยบเลยนะ มันมันมีหลายอย่างที่มันเหมือนกัน แต่ว่ามันก็มีอย่างอื่นที่มันแตกต่างกันนิดหน่อย เช่นพวงมาลัยเบาะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่ ไอ ดี สี่ กับ Enyaq มันใช้ไฟฟ้ามากกว่าคันนี้นะ คงจะเป็นเพราะว่ามันมีมันมีสองสาเหตุนะ คืออันหนึ่ง สาเหตุที่หนึ่งเนะ วันนี้อ่ะมันอุ่นกว่า test อื่นนั่นนะที่ผ่านมากับคันอื่นนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือคันนี้มันใช้ สิบเก้า นิ้วยางอ่ะ คันอื่นเนี่ยมันเป็น ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว แล้วผมเคย test กับคันอื่นแล้วนะ กับเทสลากับคันอื่นด้วยว่าถ้าใช้ยางหรือว่าใช้ล้อที่มันใหญ่ใหญ่กว่า มันจะทำให้มันเปลืองไฟฟ้า ก็แปลว่าถ้าเราใช้ ไอ ดี สี่ หรือว่า Enyaq วันนี้อ่ะตอนอากาศอย่างนี้ แล้วก็เราใช้ สิบเก้า นิ้ว แล้วก็คงจะได้ แบบเหมือนกันเปี๊ยบเลยนะ แล้วก็ขับได้เกือบ ห้าร้อย กิโลเมตรเลยอะแต่ว่าที่ผมไม่รู้อะคือ ผมเคยวัด ว่ามันได้กี่กิโลวัตต์เอานะ หลายครั้งแล้วก็บางทีมันเป็น เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์เอาบางทีมันเป็น เจ็ดสิบสอง เพราะฉะนั้นอ่ะผมก็ใช้ เจ็ดสิบห้า คราวนี้ แต่ว่าถ้าเรากะว่ามันเป็นแค่ เจ็ดสิบสอง นะ มันก็น่าจะขับได้ตั้ง สี่ร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร ก็ยังขับได้ไกลอยู่นะ แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่า Volkswagen เขาได้เปลี่ยนซอฟต์แวร์ไม่ให้มันได้ น้อยกว่าเดิมมันอ่ะก็ไม่รู้ว่าไม่มีเวลา test วันนี้หรือว่าขี้เกียจ test ไม่ได้ test ซ้ำๆตั้งหลายคันแล้วเนี่ยหรือว่าหลายคันที่มันมีแบตเตอรี่อย่างเงี้ยก็ ไม่อยากจะ test ซ้ำไปนะก็ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปากันใหม่ สวัสดีครับ